หมื่นละ78บ่ไหวแล้วทุนมันก็บ่ได้ <laughs> โอ้ยเครือก็ฮอเครือบอระเพ็ดเนี่ย เอ้ยขี้ตม เอาลงตั้มหลายไปขี้ตม ยังใครอยู่เตี้ยมันก็บ่เตี้ยเกิน ข้าวเจ้าทุกมื้อเท่าไหร่ข้าวเก่า มัน200อยู่บ่ อันนี้80 บาทว่า70 บาท78 บาท
แค่แดงๆแล้ว
อะ
งามมากก็ยังสิ
เออ <laughs>
มันล่มเนี่ย
เออมันอันนั้น มันห่มมันฟ้าห่ม
มันคมนี่เอาออกมาเลยกันนี่
นี่เอาคันเอาอันกอไผ่นี่ออกมันสิไคอยู่
ร้อยที่
อันนี้ป่านี่แหละทั้งป่าทั้งเครือ
คนขายไฟไม้ไผ่นี่
ปกติก็ซุมอันเขาเจ้ามาหาซื้อไม้บั้งไฟแด่ซื้อ ไม้ไปเฮ็ดอันห้างผักห้างหยังนั่นแหละ
โอ้ โหเนาะแม่นของเล่าเหมือดหมู่นี่
เออของไอ้เขยเลาปลูก
ปวก
อันส่วนทั้งพี่ก็ปลูกเออ
ข้าวยายเนาะ ข้าวอันยายพัด
แต่ข้าวพ่อเฒ่าเลาปลูกทั้งพู้น
อู้
ก็ปลูกหม้องทางนั้นทางใต้ๆน่ะแม่นอยู่กับไอ้เขยแล้วก็มาแซม
เออแค่ไม่สิแลก็ได้ประโยชน์
เออ พอได้ขายอันอยู่ไม้ไผ่ปีบางหนึ่งปีกายนี่บ่ปีกายนี่เนาะ ขาย2,000 3,000 กว่าบาท
เขานั่นเขามาเอาไปเฮ็ดข้าง
เออเขาตัดไปเฮ็ดข้างแด่
เพื่อ
ไอ้ไทย่อหั้นนะปากย่อหั้นนะ แล้วก็ ไทไท
มันขายแต่ไม่แพ้บ้านเฮา
เออไททางอุดรมาหาปลายเอาไม้ซุมนี้ไปเฮ็ดบั้งไฟ ปลายละ15 บาทอันซุมนั้นน่ะลำละ11
เนี่ย
บาท
ขายไป
แต่ว่าปลายนี่เขาให้แพงได้แถวไทอุดรไทบันดุงน่ะมาเอาไปเฮ็ดบั้งไฟน่ะ15 บาท ว่าใครอยู่ แต่ ตัด อันนี้เขาสิเฮ็ดหยังเขาเฮ็ดรั้วอันนี้ล่ะเฮ็ดรั้วแหน่เฮ็ดหยังนี่แหละ จะปลูกกล้วยบักว่อนก็บ่ยายแล้วเพิ่นมาเอาดันดินนั่นน่ะสิเพิ่นสิมาปลูกเถียงนาของเพิ่นอีกอยู่เถียงนาน้อยเพิ่นอยู่
ออกให้หมดเลยป่านี่สบาย
เอ
มันมีป่าพวกเขาทาหน้าเฮาก็ล่มได้นี่เลย
อ คักอยู่ แม่น
ม้วนออกซับ ออก
เออ
โอ้ มึงปีหน้ากูสิเมียนเอาหมดว่ะ มีเขาก็สิจัดการหมดเขามาถามซื้อโอ้ยเจ้าข้อยเกี่ยวข้าวมื้อใดเจ้ามาเลยวะ เมียนแท้ๆข้อยสูนแล้ววะ เขาขาย3-4ต่อแล้ว
น่ะ
อื้อ
ต้องค่อยปล่อยเขา
มันยังโงยได้บาดนี้ มันขึ้นมามันอยากลี้ทับเข่าเฮา
เออๆๆ เออ
ไปฟันออกกับแม่นเฮาว้าย
แม่น
มันคือยากแท้สูว่ะ
แดดร้อนเนาะมื้อนี้เนาะแอมแซม
อือ เมียนมันเลยปีนี้ไผบ่ขายก็ยากจังขายว่ะ
เฮาผู้อยู่ผู้เฝ้านี่แหละเป็นผู้ยากนำมันคันบ่เฮ็ดบ่อื้อคืออยู่
โอ้ย
อันนี้ข้อยก็เว้าวิทย์เอ้ยมึงพอคือก็มาคือได้หำ
อือ
บ่มีแรงก็ได้หวะแต่ก่อนยังว่าเออถือ ไอ้เครื่องตัดมาแปดๆอยู่แล้วนี่ข้อยบ่จับเลยช่วงนี้ข้อยยกหยังหนักบ่ค่อยได้แล้ว
มีแห้งแล้วเนาะ บ่ไหวแล้วเฮาก็ดี
เอ้ยแอว
ขายอย่างเดียวแหละขายผ่านไปเลย ง่าย
มันมีผู้ซอยใครอยู่ดึกผู้ขอทานก็ได้
ขายปีนั้นน่ะ แล้วยอดกองคำโอ้คักอีหลี
<laughs> มันดุอีหลีก่อนค่ะ
มันว่าข่อยว่าเจ้าสิแพงเพิ่นว่าฝ่ายโอ้ยกูบ่จักว่ามึงอยากได้ของว่ะ
เอออีนี่ ที่มาเอาไปเผาติ
มันเอาไปเฮ็ดฟืนตัดมือเดียวกับผัวมันฮะผู้มื้อเอาก็จริง บ่เนาะแง่ๆนี่
เอออัน
นี่กองคำมันเอากับผัวมันเฮ็ดเป็นแถวให้เฮาจูดเลยได้
นั้นหั้นค่อยลากเขามาเนาะเขา
โอ้
บอนมาตัดน่ะค่อยลากเขามาไว้
เอาอยู่แต่เอาแบบเฮ้ยเอาแบบบ่คักหั้นนะ
แม่นอยู่มันบ่เกลี้ยง
มีแต่ผู้อยากได้คืน
เออ บ่เกลี้ยงโอ๊ยได้พออุ้มบ่เนาะหำเอ้ย
คำไว้มันไปเมียนกับผัวมือหนึงมันเว้า
เออ
เจ้าไปจูดแล้วเด้อว่าซั่นบาดนี้ฮะ